สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวนะคะ เป็นวิกผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของร้าน verywigs นะคะ เป็นทรงผมบ๊อบ ค่อนข้างที่จะขายดีแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ ทรงนี้ หนังศีรษะเสมือนจริงของเขาจะเป็นงาน mono fix แสกนะคะ เป็นแสกข้างมานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูแสกอีกทีนึงตอนที่แม่ค้าใส่ลงไปแล้วนะคะ ความยาวเส้นผมของตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง นิ้ววัดจากกลางศีรษะนะคะ ยาวจนถึงปลาย จะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง นิ้วนะคะ อันดับแรกเลยนะคะสาวสาวผมยาวนะคะ ควรเก็บผมและเก็บผมให้เรียบร้อยนะคะ กับส่วนสาวที่ในหมวดผู้ป่วยหรือว่าเพิ่งบวชเสร็จไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เน็ตก็ได้ค่ะ อันดับที่สองนะคะสำคัญเหมือนกันก็คือการปรับตัวปรับระดับตรงท้ายทอยของวิกนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ เขาจะมีช่องๆแล้วก็มีตะขอให้เกี่ยวนะคะ ก็เกี่ยวลงไปได้เลยตามระดับที่เราคิดว่าใส่แล้วพอดีค่ะ จะได้ไม่พองนะคะ อันดับต่อไปก็คือการสวม สวมลงไปก็สวมไปปกติเลย ยิ่งเราใส่เน็ตแล้วมันจะสวมง่ายค่อนข้างที่จะง่ายเลยนะคะ สวมเสร็จแล้ว ให้จอนวิกนะคะของวิกนะตรงกับจอนจริงๆของเรานะคะ จะทำให้อยู่ใน position ที่สวยงามแล้วก็ถูกต้องนะคะ ต่อไปแม่ค้าจะทำการเซตผมนะคะ หวีผมนะคะ หวีอะไรที่มันไม่เข้าที่นะคะเนี่ย ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวขอส่องกระจกก่อนนะคะ โอเค เอาผมออกมาให้หมดนะคะ แล้วก็หวีสิ่งที่ไม่เข้าที่เข้าทางให้มันเข้าที่เข้าทางนะคะ ซึ่งหวีที่แม่ค้าใช้นะคะ จะทำให้ง่ายต่อการหวีผมวิกประเภทวิกนะคะ วิกผมแท้หรือว่าวิกผมเส้นไหมเกาหลีนะคะ หวีตัวนี้นะคะ จะช่วยถนอมเส้นผม แล้วก็ทำให้การหวีง่ายไม่ติดกับลูกไม้ที่เป็นลูกไม้ที่อยู่ในวิกนะคะ คือไม่ติดไหลลื่นสบายค่ะ ต่อไปแม่ค้าจะมาหนีบให้ดูนะคะ แม่ค้าเปิดอยู่นะคะ ผมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถหนีบได้ใดได้นะคะ จะไม่ละลายนะคะ ไม่เกิดปัญหาเซ็ตทรงได้ง่ายๆเลยสำหรับสาวๆที่แบบว่าติดการเซ็ตทรงนะคะ ติดการหนีบผมไดผมอะไรอย่างเงี้ย จะสบายมากๆเลย เพราะว่าเราสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะคะ ที่ลูกค้าต้องการ หนีบเป็นทรงงุ้มทรงตรงคือทำได้หมดเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าไดไดทรงมาแล้วนิดนึงนะคะ ทรงมันก็เลยค่อนข้างที่จะสวยงามนะคะ อย่างที่บอกว่าเราสามารถเซ็ตทรงได้นะคะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะมา เอ่อก้มลงให้ดูหนังศีรษะเสมือนจริงงามโมโนนะคะ ที่แม่ค้าใส่วันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หนังศีรษะเสมือนจริงฟิกแสกนะคะ โอเค ประมาณนี้นะลูกค้าเห็นใช่ไหมโอเคค่ะ ถ้าใครที่สนใจตัวนี้นะคะ ก็อย่าลืมทักหา verywigs มาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ